หลวงพ่อขี้งัว จากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อขี้งัวนี่ในระหว่างนั้นประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นในระยะนั้นในเขตอำเภอสองพี่น้องกับเขตอำเภอบางปลาม้า ได้ยินข่าวเล่าลืออยู่เสมอว่า มีพระพิเศษมาเที่ยวนั่งอยู่ตามกลางทุ่ง ห่มจีวรสีกรักแล้วก็มีย่ามลูกใหญ่บางทีก็เอาผ้าคลุมโปง เวลาเดินไปที่ไหนเจอขี้งัวเหลวๆก็หยิบใส่ย่ามแล้วก็นั่งซุ่มๆเวลาเด็กเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเห็นเข้าเดินเข้าไปใกล้ท่านก็เดินหนีเสีย ทีนี้เจ้าพวกเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็เป็นคนไม่ค่อยจะเหมือนคนเหมือนกัน บางคราวมันก็นึกฮิตฮิตขึ้นมามันนึกว่าเป็นพระบ้าพระบอมันก็พากันวิ่งไล่กวดท่านก็วิ่งหนีวิ่งไปได้ไม่นานทั้งทั้งที่เป็นกลางวันแล้วก็กลางทุ่งปรากฏว่าไม่เห็นพระรูปนั้นทำแบบนี้กันอยู่หลายวัน วันหนึ่งเจ้าภาพนิมนต์อาตมาไปเทศที่ตำบลสองพี่น้องที่บ้านบางสะแกแล้วก็วัดบางสะแกหรืออะไรนี่ ไอ้วัดนั้นจำชื่อไม่ได้แต่กลุ่มบ้านนั้นเขาเรียกว่าบ้านบางสะแก เมื่อเวลาเทศจบก็ต้องค้างคืนเพราะเขานิมนต์ฉันเช้าค้างกันอยู่สามรูปด้วยกันไปเทศสามรูป เวลากลางคืนก็มาค้างที่บ้านพอตกกลางคืนเขาก็พูดให้ฟังถึงความอัศจรรย์ของพระรูปนั้น อาตมาก็บอกว่าจะไปหาว่าท่านเป็นพระบ้าพระบอมันก็ไม่ได้ ความจริงรู้สึกว่าจะเป็นพระที่มีความสำคัญอยู่ เมื่อเวลาชาวบ้านเขาพูดให้ฟังอารมณ์จิตมันคิดอยู่อย่างหนึ่งนี่ไม่ใช่อาตมาเป็นหมอดูนะ หรือว่าไม่ใช่เป็นพระมีญาณพิเศษอะไร เป็นพระธรรมดาเป็นนักบวชที่ใช้อะไรไม่ค่อยจะได้นี่แหละ เรียกว่าขาวขาวดำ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 ขาวขาวลุ่มลุ่มดอนดอนเอาเรียบร้อยอะไรไม่ได้บางทีก็เป็นพระบางทีก็เป็นคน บางอารมณ์ก็เป็นเปรตบางคราวก็เป็นสัตว์นรกไปก็มีนี่พระแบบนี้เชื่อถืออะไรไม่ค่อยได้เอาดีไม่ได้ จะไปเชื่อได้ยังไงพระมันบวชมาจากคนนี่ บางทีก็เลวกว่าชาวบ้านเสียอีก บางครั้งเห็นชาวบ้านเขามีปฏิปทาดี รู้สึกเลื่อมใสในเขานี่เป็นอย่างนั้น อัตตนาโจทยตานังพระพุทธเจ้าสั่งสอนให้เตือนตัวเอง นี่บางทีไปนั่งเตือนชาวบ้านเขาเพลินไปเลยลืมเตือนตัวเอง อย่างนี้พญายมยิ้มชอบยังไงยังไงก็คงได้เป็นศิษย์พญายมแน่ถ้าไม่กลับตัวให้ดีกว่านี้ เอาเล่าเรื่องของพระรูปนั้นต่อไป เมื่อเขาเล่าเรื่องให้ฟังความรู้สึกมันเกิดขึ้นมาว่าพระรูปนี้ต้องเป็นพระอริยะเจ้าและอย่างเลวที่สุดก็ต้องเป็นอภิญญาหกพระอภิญญาหกนี้มีหูทิพย์ตั้งแต่อภิญญาและปฏิสัมภิทาญาณนี้ พูดอะไรท่านได้ยิน สำหรับพระวิชชาสามต้องใช้ญาณเป็นเครื่องกำหนดรู้ถ้าไม่กำหนดจิตเพื่อรู้ก็จะไม่รู้ ถ้ากำหนดจิตเพื่อรู้จริงๆใครเขาพูดทิ้งไว้ตั้งหลายหลายปีก็รู้ว่าเขาพูดว่าอย่างไรนี่มันคนละอย่าง พระวิชชาสามเหมือนกับคนมีตำราต้องเปิดตำราจึงรู้ แต่พระอภิญญาหกขึ้นไปไม่เหมือนกับคนมีตำราเหมือนคนที่รู้เองพูดที่ไหนก็รู้ได้ นินทาท่านไม่ได้นินทาเมื่อไรท่านรู้เมื่อนั้นก็เลยบอกเจ้าของบ้านว่าทดลองกันดีกว่าว่าพระรูปนั้นจะเป็นพระอะไร บอกให้เขาเอาธูปไปจุดห้าดอกไปปักไว้ที่นอกชานกลางแจ้งเขาก็ปฏิบัติตามนั้น ก็เลยพูดดังๆว่าพระรูปนั้นถ้าหากว่าเป็นพระอริยะเจ้าจริงพรุ่งนี้ตอนเช้าก็โปรดมาพบที่บ้านนี้เพราะชาวบ้านพร้อมทั้งพระคือคณะอาตมาด้วยต้องการนมัสการ ถ้าหากว่าไม่ใช่พระอริยะเจ้าก็จงอย่ามาทีนี้ก็ไม่ยากถ้าไม่ใช่พระอริยะเจ้าก็รู้ไม่ได้ พูดเท่านั้นชาวบ้านเขาก็ตั้งใจพนมมืออธิษฐานเหมือนกันเพราะนั่งอยู่หลายสิบคน บ้านใหญ่มากเขาก็เลยพูดตามทุกคนเขาว่าตามแล้วกราบไปที่ธูปเท่านั้นเอง คุยกันไปดึกประมาณสองยามต่างคนต่างก็ลากลับพระก็นอนชาวบ้านก็นอนหรือใครจะไม่นอนบ้างก็ไม่ทราบ ถึงเวลาเช้าตรู่ประมาณหกโมงเช้าได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาทางหลังบ้านเสียงโวยวายว่าใครวะใครมันท้ากูตีวะมันเก่งจริงมันลงมาสิวะ ไอ้คนเก่งจริงไม่ต้องไปท้ากันกลางคืนโว้ยเสียงเอะอะมาแต่ไกล แล้วมาที่หน้าบ้านหลังนั้นมายืนกวักมือท้าเหวยเหวยบอกเฮ้ยใครวะเมื่อคืนมันท้ากูตีวะเก่งจริงโดดลงมาสิวะกูคนเดียวละพวกมึงเท่าไรก็ตามมาตีกับกู เป็นอันว่ามาแล้วแต่ก็มาแบบนักเลงโตอาตมากับเพื่อนก็เลยลงไปข้างล่างยกมือไหว้ บอกว่านิมนต์ขึ้นข้างบนเถอะขอรับทำแบบนี้ไม่มีผลหรอก ชาวบ้านเขาจับได้แล้วอย่ามาปลอมแปลงเป็นคนบ้าเลยจะทำให้ชาวบ้านเขาบ้าไปด้วย ท่านก็นิ่งประเดี๋ยวมองหน้าเอาผ้าที่เขียนศีรษะลงผ้าจีวรนะ เขียนศีรษะใหญ่เบ้อเร่อเชียวเอาลงมาแล้วก็ห่มเป็นปริมณฑลเรียบร้อย จากนั้นก็เดินขึ้นบ้านแบบสงบนิ่งเฉยยิ้มแฉ่ง ตอนนี้นั่งดูแล้วสีเปลี่ยนเปลี่ยนจากดำเป็นค่อยๆขาวขึ้นไปทีละน้อยทีละน้อย จนท่านขาวแล้วก็ออกเหลืองหน้าตาอิ่มเอิบ ชาวบ้านเขารู้กันเร็วจริงๆประเดี๋ยวคนมาเต็มบ้าน ทุกคนมาถึงแล้วก็มากราบแบบสนิทท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยด้วยดีก็เป็นอันรู้กันแล้วว่าพระรูปนี้เป็นพระอริยะเจ้า ตั้งแต่ขั้นอภิญญาหกขึ้นไปแต่จะเป็นขนาดไหนไม่รู้จะเป็นปฏิสัมภิทาญาณหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะอธิษฐานไว้แบบนั้น เวลาท่านฉันข้าวเสร็จท่านก็ให้พรเสียงไพเราะมากเวลาให้พรท่านก็บอกว่า ใครมีสำรับกับข้าวมาถวายพระบ้างให้เอาถ้วยไปล้างให้สะอาดคนละลูกรายละลูกแล้วส่งมาให้ท่านทุกคนก็ปฏิบัติตาม ส่งถ้วยไปแล้วท่านก็ควักขี้วัวในย่ามของท่านเต็มไปหมดควักขี้วัวออกมาใส่ถ้วยเอาฝาปิดไว้แล้วก็ส่งคืนให้บอกว่าเอาไปพวกเองจะได้ค้าขายหากินดี ไปพูดกับใครก็ตามสีปากเอาขี้วัวนี่นะสีปากแล้วพูดชาวบ้านรักชาวบ้านชอบว่าเข้าแบบนั้นชาวบ้านก็คงจะสะอึก พอเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ลากลับเวลาลากลับท่านเดินลงไปทางบันไดพอพ้นบันไดลงไปปรากฏว่าคนข้างล่างก็ไม่เห็นท่านคนข้างล่างไม่เห็นท่านลงไปแต่คนข้างบนเห็นท่านลงเป็นอันว่าข้างบนก็ไม่มีข้างล่างก็ไม่มีหายไปเสียแล้ว ชาวบ้านเขาก็บอกว่าของในถ้วยนี้นะเขาไม่เรียกว่าขี้วัวก็ดีเหมือนกัน ถ้าไปเรียกขี้วัวเข้ามันจะเป็นขี้วัวเพราะอำนาจฤทธิ์ของท่าน ถามว่าของในถ้วยนี้จะทำยังไง ก็บอกชาวบ้านว่าประเดี๋ยวก่อนสิสำรวจดูก่อนจริยาของท่านไม่เหมือนพระอื่นนะเวลาท่านมาท่านแสดงรกรุงรังแสดงท่าทางเอะอะโวยวาย แต่เวลาเราพูดดีเข้าท่านก็เรียบร้อยดีเสียเหลือเกินท่านก็เรียบร้อยดีเสียกว่าพวกฉันเสียอีกกิริยาน่ารักน่าไหว้น่าบูชา ทีนี้ขี้วัวนี่ก็เหมือนกันมันจะเป็นเหมือนท่านเวลาท่านควักออกมาจากย่ามมันอาจจะเป็นขี้วัวเหมือนกับท่านเดินมาทีแรกคือท่าทางเอะอะโวยวายทีนี้เวลาท่านกลับไปเรียบร้อย เข้าใจว่าขี้วัวจะเป็นอย่างอื่นถ้าหากว่าขี้วัวเป็นขี้วัวตามเดิมก็แสดงว่าพระรูปนี้ไม่ใช่พระอรหันต์ขั้นชละพิญโยขึ้นไป หากว่าขี้วัวนี้เป็นอย่างอื่นก็แสดงว่าเป็นพระอรหันต์ขั้นชละพิญโย ขั้นอภิญญาหกขึ้นไปพอว่าเท่านั้นชาวบ้านต่างคนต่างก็เปิดฝาดูถ้วย ปรากฏว่าขี้วัวทั้งหมดกลายเป็นสีผึ้งสีปากหอมกรุ่น เรียกว่าหอมมากกว่าสีผึ้งธรรมดาเรื่องนี้ก็จบกันเท่านี้ แล้วเขาจะไปใช้สีผึ้งทำอะไรมันเรื่องของเขาท่านสั่งแล้ว ทีนี้ต่อมาก็มีอีกรูปหนึ่งควรจะเล่าให้ฟัง นายพ่วงเป็นเพื่อนกันกับนายอิน นายอินคนนี้เขาเป็นญาติกับอาตมาเคยเป็นทหารนายพ่วงนี่เป็นเพื่อนกัน อาตมารู้จักนายพ่วงได้ก็เพราะอาศัยนายอินนายพ่วงนี้อยู่ตำบลบางซออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ทีนี้มีพระรูปหนึ่ง วันหนึ่งตาพ่วงนี้แกทำไร่อ้อยแกอยู่กลางไร่มีพระรูปหนึ่งเดินมาขณะนั้นเป็นเวลาใกล้จะเข้าพรรษาคือเป็นวันเข้าพรรษาแล้ว ตาพ่วงแกเห็นเข้าแกก็ถามหลวงพ่อจะไปไหนครับท่านก็ตอบว่าไม่รู้จะไปไหน เพราะว่าอยู่วัดกับใครเขาไม่ได้อยู่วัดไหนวัดนั้นเขาก็ไล่ อยู่กับเขาไม่ได้ก็เดินหาที่อยู่ยังไม่มีที่อยู่ตาพ่วงแกมีกระท่อมสำหรับเฝ้าอ้อยอยู่หลังหนึ่งก็นิมนต์ท่าน บอกนิมนต์หลวงพ่อจำพรรษาอยู่ที่นี่เถิดขอรับกระผมจะส่งเองเรื่องอาหารการบริโภคผ้าผ่อนทอนสบายยารักษาโรคทุกอย่างที่หลวงพ่อต้องการตามสมณวิสัยผมจะถวายเอง หลวงพ่อไม่ต้องไปหาวัดอยู่หรอกขอรับพระแถวนี้ก็พระทั้งนั้นแหละขอรับแต่รู้สึกว่าพระอยู่ข้างๆพระแกว่าอย่างนั้น บวชแล้วก็แค่นั้นแหละขอรับไม่ได้สร้างความเจริญให้แก่ตัวมุ่งหน้าแต่จะหาลาภหายศกันอยากจะเป็นเจ้าคุณอยากจะเป็นสมภารอยากจะเป็นใบฎีกาสมุปลัดวิ่งเต้นกันให้มันยุ่งไปหมด ลงท้ายลูกวัดก็เอาถ่านไม่ได้ผู้หญิงยิงเรือผ่านไม่ได้ยักคิ้วเหลียวตา เวลามาบิณฑบาตก็ไม่น่าเลื่อมใสไม่น่าไหว้ไม่น่าบูชา แต่ก็จำจะต้องทำบุญเพราะหาพระที่ดีทำบุญไม่ได้ฉะนั้นขอนิมนต์หลวงพ่ออยู่ที่นี่ขอรับท่านก็เลยอยู่ ก็อยู่กับตาพ่วงมาตลอดปี ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนึ่งพรรษาผ่านไปทีนี้พอพรรษาที่สองปีนั้นน้ำท่วมไร่อ้อย หลวงพ่อก็อยู่เกาะตาพ่วงก็ดีเอาไม้ลูกบวบทำเป็นแพให้สองลูกสำหรับจะผ่อนคลายออกมาเดินเล่นเอากระดานปูเข้า วันหนึ่งเป็นเวลาเดือนสิบสองท่านก็เลยบอกว่าพ่วงเอ้ยจะต้องการอะไรจากพ่อก็เอาเสียเถิดนะ ต่อไปพ่อจะต้องขอลาเจ้าละ ตาพ่วงก็บอกว่าหลวงพ่อขอรับฤดูน้ำน้ำยังมากอยู่หลวงพ่อจะไปยังไงท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร จะเอาอะไรก็เอาเสียนะพ่ออยู่ไม่ได้จะต้องขอลาเจ้า ตาพ่วงก็ค้านแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้ขออะไร มาวันหนึ่งปรากฏว่าเจ้าภาพเขาจะแต่งงานลูกสาวเขาสองรายด้วยกันบ้านเหนือกับบ้านใต้ แล้วฤกษ์ที่เขาหาได้ก็เป็นวันเดียวกันเวลาเดียวกัน คือเวลาเช้าวันเดียวกันเขามานิมนต์ท่านทั้งสองรายท่านรับนิมนต์ทั้งสองราย รับนิมนต์แล้วท่านก็ไม่ได้บอกกับตาพ่วงว่าจะไปฉันเช้าบ้านไหนเพราะท่านอยู่เกาะกลางน้ำไม่มีเรือท่านก็ไปไม่ได้ ในเมื่อถึงเวลาแต่งงานเข้าจริงๆปรากฏว่าท่านไปฉันทั้งสองบ้าน แต่ความจริงไม่ได้ฉันสองบ้านเท่านั้นฉันสามบ้านที่กระท่อมนั่น ตาพ่วงนำอาหารไปถวายท่านก็อยู่ที่นั่นแล้วบ้านเหนือบ้านใต้ที่เขาแต่งงานกันท่านก็ไปฉันทั้งสองบ้านเป็นอันว่าเวลาเดียวกันท่านไปฉันสามบ้านเป็นพระสามรูปเพราะมันเวลาเดียวกันเรื่องราวก็ชักจะยุ่งกันใหญ่ ทีนี้คนเข้ามาถามตาพ่วงว่าเอ๊ะหลวงพ่อแกไปฉันบ้านเหนือหรือ ก็บอกเปล่าฉันที่กระท่อมนี่ข้าเอาอาหารไปถวายท่านนี่นะยังอยู่ไอ้บ้านใต้ก็มายืนยันบอกว่าเอ๊ะหลวงพ่อแกไปฉันที่บ้านใต้เขานี่นา ในเวลาเดียวกันตาพ่วงก็บอกว่า เอ๊ะมันจะยังไงกันพ่อคุณบ้านเหนือก็ไปบ้านใต้ก็ไป แล้วก็เวลาเช้าที่เขาถวายอาหารกันนี่ ฉันก็เอาอาหารมาถวายหลวงพ่ออยู่ตรงนี้นี่นะ แล้วมันจะเป็นพระสามองค์ขึ้นมาได้ยังไงล่ะในที่สุดตาพ่วงก็ไปถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ไม่ได้ตอบว่ายังไงท่านหัวเราะเฮ้อๆเป็นแต่เพียงบอกว่าพ่วงเอ็งต้องการอะไรก็บอกพ่อนะพ่อจะให้ พ่อจำเป็นจะต้องไปอยู่ไม่ได้มันถึงเวลา ตาพ่วงก็ว่าหลวงพ่อจะไปก็ไปได้ขอรับให้น้ำแห้งเสียก่อนเวลานี้น้ำยังมากท่านก็เฉย วันรุ่งขึ้นตอนเช้าตาพ่วงเอาข้าวไปถวายตามปกติปรากฏว่าพระรูปนั้นตายแล้ว ตายเสียฉิบมีตะกรุดมีสีผึ้งสีปากไว้ให้ มีจดหมายเขียนไว้ให้บอกตะกรุดนี้เอาไว้ป้องกันตัว พ่วงเอ็งเป็นคนดีมากเอาตะกรุดนี่ไว้ป้องกันตัวแล้วฐานะเอ็งไม่ค่อยดีจงเอาสีผึ้งนี้สีปากเวลาขายของจะขายดี เป็นอันว่าพระประเภทนี้พอมีโยถ้าพระประเภทนี้นะอยู่ที่ไหนบรรดาพระจันไรทั้งหลายรังเกียจเพราะอะไร เพราะปฏิปทาไม่เหมือนกันพระอริยะเจ้านี้เป็นที่รังเกียจของพระปุถุชนคนธรรมดาที่หนาไปด้วยกิเลสนี่เป็นเรื่องจริงๆมีหลายองค์เรื่องนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้